ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ธนานุชสงวนศักดิ์และศิริพรกิจประกอบ ร่วมเปิดเวทีสร้างพลังทางความคิดในเวทีความคิด
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเวทีความคิดในค่ำคืนนี้แล้วค่ะ วันนี้ในช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศ เราได้รับเกียรติจากคุณณัฐภาณุนพคุณรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศมาร่วมพูดคุยกันในหัวข้อไทยในเวทีโลกปี 2565 ถึงแนวทางการสร้างการรับรู้ APEC 2022 Thailand การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ในครั้งนี้ของไทย จะมีประเด็นไหนที่น่าสนใจและต้องติดตามกันบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศในรายการเวทีความคิด
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับท่านรองอธิบดีนะคะ อยากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ไปติดตามรับชมรับฟังคลิปเราไม่หยุดหรือ Never Stop ที่กำลังเป็นกระแสไวรัลอยู่ในขณะนี้ล่ะค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะมีสาระที่พูดถึง 33 ปีที่ APEC เป็นแหล่งบ่มเพาะทางความคิดของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ไม่เคยหยุดพัฒนาและในวันนี้นะคะ ไทยในฐานะเจ้าภาพ APEC 2022 จึงไม่หยุดที่จะเปิดกว้างสู่โอกาสเชื่อมโยงไปทุกมิติ แล้วก็สร้างสมดุลในทุกด้านไปสู่การพัฒนาเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของทุกคน ไปรับฟังรับชมคลิปนี้กันก่อนค่ะ
กว่า 33 ปี APEC ไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้าง เชื่อมโยงและสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเปิดสู่การค้ารูปแบบใหม่ เพื่อปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลง
ไม่หยุดเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าหากัน และปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆ กับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดเชื่อมโยงดิจิทัลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงเทคโนโลยี เพื่อสุขภาวะที่ดี และเศรษฐกิจที่ก้าวไปข้างหน้า
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืน ของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น เพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน
หลังจากรับชมคลิปเราไม่หยุดหรือ Never Stop กันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านณัฐภาณุนพคุณรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านรองอธิบดีคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณศิริพรครับ
ค่ะ ท่านรองคะอย่างที่หลายๆท่านอาจจะทราบข่าวกันจากสื่อมวลชนแล้วนะคะ ว่าปีนี้ไทยเราเองเนี่ยรับหน้าที่สำคัญในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC 2022 ในเบื้องต้นอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ ถึงรายละเอียดของการสื่อสารหรือการประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะทางกรมเราได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย APEC ก็เป็นวาระที่สำคัญของประเทศไทยที่เราเป็นเจ้าภาพปีนี้นะครับ ก็มีการคณะกรรมการระดับชาติ
ค่ะ
คณะกรรมการประชาสัมพันธ์นี่ก็ทำงานมาเต็มที่เพื่อสร้างความรับรู้นะฮะ ก็หนึ่งก็คือให้คนไทยได้ทราบถึงความสำคัญของ APEC นะครับ แล้วก็สองก็คือวาระที่สำคัญต่างๆที่เราจะผลักดันอาจจะเคยได้ยินถึงธีมของ APEC นะครับ Open Connect Balance นะครับ เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรายละเอียดในนั้นนะครับ ในส่วนของการผลักดันประเด็นต่างๆนี่เราก็เริ่มต้นด้วยการพยายามจะประชาสัมพันธ์ให้คนไทยได้รับรู้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าขับไปดู แถวในเมืองในกรุงเทพหรือว่าในต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีพวก แผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ที่ออกมาเพื่อให้คนเริ่มคุ้นเคยกับ APEC นะครับ เพราะตอนนี้ยังเดือนเมษาอยู่
ค่ะ
เราจะจัดการประชุมใหญ่เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็มีสื่อ out of home พวกจอ LED อะไร ต่างๆที่สำคัญออกมาเรื่อยๆตอนนี้นะครับ นอกจากในสื่อโซเชียลแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็เริ่มประชาสัมพันธ์ทั้งเนื้อหาที่เราจะผลักดันนะฮะ เช่นเรื่อง BCG นะฮะ Bio Circular Green หลักการนี้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการรับรู้ APEC ในภาพรวมด้วยนะครับ นอกจากนี้เรานอกจาก PR campaign นี้เราก็มี การเชิญสื่อมวลชนนะฮะ แล้วก็นักวิชาการมาเสวนามาคุยนะครับ เพื่อให้ทราบถึงว่าเป้าหมายของเราตอนเป็นเจ้าภาพ APEC เนี่ยจะมีอะไรบ้าง กิจกรรมนี้เราเรียกว่า APEC Media Focus นะฮะ จัดมาแล้ว
ค่ะ
2 ครั้งนะครับ มีทั้งสื่อมวลชนไทยและก็สื่อมวลชนต่างประเทศได้มีส่วนร่วม แล้วก็ต่อไปเนี่ยครั้งที่ 3 เนี่ยเราก็จะจัดที่ EEC นะฮะ ที่
ค่ะ
Eastern Economic Corridor นะครับ แล้วก็จะมีนักวิชาการมาด้วยครับ ก็เป็นการสร้างความรับรู้ค่อนข้างจะกว้างอยู่เหมือนกันนะฮะ ทั้งแวดวงทั้งสื่อทั้งภาคเอกชนนะฮะ แล้วก็ทั้งภาควิชาการภาคธุรกิจด้วย ซึ่งก็เป็น แกนสำคัญของการที่เราเป็นเจ้าภาพ APEC นะครับ
นอกจากการจัดประชุมกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะ มีกิจกรรมสำคัญอื่นๆที่เรากำลังจะเกิดขึ้นอีกไหมคะ
ครับผมก็ในกรอบการประชุม APEC เองเนี่ยจริงๆแล้วมีประชุม เยอะมากทั้งปีปฏิทินนี้นะฮะก็ตัวอย่างเช่นเดือน ข้างหน้านี้นะครับก็จะมีการประชุมระดับเจ้าที่อาวุโสนะฮะที่เรียกว่าซอมครั้งที่2นะฮะ ก็อีกมาเดือนพฤษภานะฮะเลยเดือนข้างหน้านี้ก็จะมีประชุมระดับสูงของ ทางฝ่ายคลังนะครับแล้วก็ทางฝ่าย รัฐมนตรีที่ รับผิดชอบเรื่องการค้านะครับแล้วก็จะมีผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง BCG หรือว่าเรื่องการส่งเสริมการเดินทางฟื้นฟูเศรษฐกิจนะฮะและการเดิน ทางกันนะฮะหลังจากยุคโควิดนะครับก็นอกจากการสร้างรับรู้ APEC Media Focus แล้วเนี่ยก็น่าจะมีออนไลน์ seminar เสวนานะฮะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆของภาคเอกชน เองด้วยนะฮะภาคเอกชนก็มีขา APEC ของเขาเองด้วยซึ่งก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่น นิทรรศการนะครับแล้วก็การประชุมในกรอบของเขาด้วยนะครับ
ค่ะก็คือกิจกรรมเหล่านี้จะค่อยๆรันไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการประชุมขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อืม จริงๆแล้วเหมือน มีการคาดหวังกันพอสมควรใช่ไหมคะว่าการประชุมครั้งนี้ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นการประชุมผู้นำแบบได้พบปะเห็นหน้ากันจริงๆที่ไม่ใช่การประชุมทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องเลยครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือ อย่างว่าโควิดใช่ไหมครับก็โลกเราก็เผชิญทุกประเทศก็เผชิญมาเหมือนกันหมดเลย2ปีกว่าๆแล้วเนี่ยนะฮะก็ในกรอบการประชุมระหว่างประเทศกรอบการทูตเนี่ยก็ถูกกระทบเช่นเดียวกันดังนั้น การประชุมระหว่างประเทศที่สำคัญนะซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นการพบแบบซึ่งหน้าโดยกายภาพ physical เนี่ย หลายการประชุมก็กลายเป็นออนไลน์นะฮะ
อืม
ซึ่งการหารือมันก็อาจจะไม่ได้ feel เท่ากันอาจจะแลกเปลี่ยนอะไรไม่ได้ดีเท่าใช่ไหมความแลกเปลี่ยนระหว่าง human นะมนุษย์นะครับคราวนี้ประชุม
ค่ะ
APEC Leaders Week เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ย เราหวังว่าจนถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็สถานการณ์น่าจะดีขึ้นทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นของไทยเรากลางปีก็หวังว่าจะเป็น เรียกอะไรนะเป็น endemic นะฮะเป็นท้องถิ่นนะฮะเป็น
ค่ะ โรคประจำถิ่น
โรคท้องถิ่นโรคประจำถิ่นนะฮะแทน
ค่ะ
pandemic นะฮะแล้วก็พอเดือนพฤศจิกายนนี้เราหวังว่าจะมีผู้นำ มาเยือนแล้วก็มาร่วมประชุมทางกายภาพอย่างเต็มที่นะครับก็
ค่ะ
ประชุมไอ้กรอบอื่นที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสระดับรัฐมนตรีการค้าหรือหลายๆกรอบหลายๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยบางอันตอนนี้ยังจัดเป็นครึ่งๆอยู่เป็นไฮบริดอยู่นะฮะก็คือ
ค่ะ
ในประเทศไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะมาร่วมประชุมกันนะฮะแล้วก็ อาจจะมีบาง องค์กรบางหน่วยงานอย่างเช่นสำนักเลขาธิการ APEC ก็อาจจะมาอะไรสมมตินะฮะมาเป็นกายภาพแต่ว่าที่เหลือสมาชิกเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ
Economies APEC ที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็อาจจะเป็นออนไลน์ก็คือไฮบริดกันแล้วจะค่อยๆปรับมาเป็น physical มากขึ้นหวังว่าเดือนพฤศจิกาก็จะเป็น fully physical นะฮะ
ค่ะ อย่างที่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วการประชุมที่ได้พบปะเห็นหน้ากันแบบตัวเป็นๆเนี่ยน่าจะมี ความสัมพันธ์หรือมีข้อตกลงในการพูดคุยอะไรที่ดูจะเป็นไปในแนวทางที่ดีกว่าการประชุมทางไกลมากเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมานี่คือเราใช้การประชุมทางไกลหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับก็ในกรอบ APEC เนี่ยประมาณ2ครั้งที่ผ่านมานะครับ2-3 ครั้งที่ผ่านมานะไม่เป็นออนไลน์ก็เป็นไฮบริดนะแต่ว่าของปีที่แล้วแน่นอน
อืม
การรับตำแหน่งจากนิวซีแลนด์เนี่ยทางไทยเราก็รับออนไลน์นะ
ค่ะ
ก็มีสัญลักษณ์ใช่ไหมมีเป็นไม้พายเรือเป็นสัญลักษณ์ของชาวเมารีนะก็คือเหมือนกับส่งมอบให้กับไทยนะฮะนายกรัฐมนตรีก็รับออนไลน์นะฮะรับตำแหน่งก็ออนไลน์การประชุมต่างๆทุกกรอบเนี่ยของนิวซีแลนด์
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยออนไลน์หมดเลยครับก็เป็นที่น่าเสียดายหน่อยแต่ก็เป็นมิติใหม่เหมือนกันเป็นวิธีการประชุมในเวทีระหว่างประเทศที่ใหม่อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ไม่ได้แปลว่าเราอยากจะทำงี้ไปตลอดนะฮะมันก็คงจะดีกว่าถ้าเจอกันซึ่งหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะและถ้ามองในมุมของการเตรียมจัดการประชุม APEC เนี่ยค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศเราได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆยังไงบ้างคะโดยเฉพาะในส่วนของภาคเอกชนเห็นบอกว่ามีความสำคัญมากเลย
ใช่ครับคุณศิริพรครับก็ในกรอบของ APEC เองเนี่ยมันมีขาของภาคเอกชนที่เขาเรียกว่า ABAC นะฮะก็คือ APEC Business Advisory Council นะฮะก็คือสภาธุรกิจที่ปรึกษาภาคเอกชนของ APEC เองเขาก็มีกรอบการประชุมมีเป้าหมายเขาจะมี CEO Summit ก็คือ CEO เอกชนของภาคเอกชนของทั้ง APEC เศรษฐกิจ APEC 21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีฟอรัมของเขาเองนะฮะแล้วภาคเอกชนเป็นแกน กลางของวาระการประชุม APEC จริงๆแล้วนะครับแล้วในวาระการประชุมของ APEC มันก็มีโยงถึงเรื่องที่จะช่วยธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อม SME นะฮะให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้อย่างไรหลังจาก วิกฤตโควิดนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็สนับสนุนภาคเอกชนที่เป็นสตาร์ทอัพเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยยูนิคอร์นต่างๆด้วยก็จะมีหลายโครงการที่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชนนะครับคราวนี้ภาคเอกชนในแง่ของการสร้างการรับรู้นะฮะหรือว่า PR หรือว่า awareness ในประเทศไทยเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางกรมสารนิเทศนะฮะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ก็ได้ยื่นมือไป ติดต่อแล้วก็ขอความร่วมมือจากภาคเอกชน ส่วนใหญ่เป็นภาคเอกชนไทยนะฮะแต่ว่าเบสอยู่ที่ประเทศไทยหมดเลยประมาณ 40 บริษัทแล้วก็องค์กรนะครับ
อืม ค่ะ
บริษัทใหญ่บริษัทเล็กหลายรูปแบบทุกวงการหลายวงการมากเลยนะฮะประมาณ 40 บริษัท ซึ่ง 40 บริษัทเนี่ยเราก็จะเรียกว่า APEC Communication Partner หรือว่าเป็นบริษัทองค์กรที่เป็นหุ้นส่วนทางด้านการ สื่อสารสร้างการรับรู้ APEC นะครับซึ่งก็ทั้งช่วยสื่อสาร communicate นะฮะแล้วก็ทั้งช่วยให้ความรู้แก่ประชาชนก็คือเป็น knowledge partner ด้วยนะครับก็ตัวอย่างนะครับก็
ค่ะ
บริษัทที่เป็นอยู่ในวงการห้างสรรพสินค้าก็มีวงการพลังงานนะฮะพวกออนไลน์ก็มีนะครับพวกนิคมอุตสาหกรรมก็มีบริษัทเครื่องดื่มก็มีนะครับก็ให้ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับตัวอย่างเช่นบริษัท เช่น SCG นะฮะปูนซีเมนต์
ค่ะ
นะครับก็ สนับสนุนเราเพราะว่าเขาก็ทุกบริษัทที่เป็น communication partner เนี่ยเขา เหมือนกับมีค่านิยม เดียวกันค่านิยมที่คล้ายคลึงกันกับ APEC นะฮะก็คือ
ค่ะ
สนับสนุนเรื่องความยั่งยืนของการดำเนินธุรกิจนะฮะก็คือ BCG แหละนะฮะคือ Bio Circular Green นะฮะใน
ค่ะ
SCG เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเพราะว่าเขาก็ดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนอยู่แล้วเขามีโครงการใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นเอามาใช้ใหม่นะฮะรีไซเคิลนะครับใน
ค่ะ
โรงงานเขาต่างๆนาหลักการนี้มันมีอยู่แล้วเขาก็เลยเป็น communication partner ที่สำคัญ SCG เนี่ยก็ผลิต สินค้าแล้วก็ เหมือนกับเครื่องใช้โต๊ะเก้าอี้นะฮะที่ทำด้วยกระดาษรีไซเคิลนะฮะซึ่งเราก็เอามาใช้ประโยชน์ช่วงนี้เพื่อประชาสัมพันธ์
ค่ะ
APEC แล้วก็ในการประชุม APEC ก็จะมี ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่เป็นรีไซเคิลจาก SCG มาด้วยอย่างเช่นโพเดียมตอนแถลงข่าวหรือว่า backdrop หรือว่า ของใช้ในที่ประชุมนะกระดาษหนังแฟ้มเฟิร์มเนี่ยจะเป็นรีไซเคิลนะซึ่งสนับสนุนโดย SCG ซึ่งเป็น Communication Partner ของเรานะครับ
ค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือบริษัท ออนไลน์ Agoda นะครับซึ่งเป็นบริษัทจองโรงแรมแล้วก็เครื่องบินนะใช่ไหมครับซึ่ง เอเปกนี่ก็มุ่งหวังจริงๆว่าการท่องเที่ยวนะจะฟื้นฟูขึ้นมานะในเขตเศรษฐกิจเอเปกทั้ง 21 เขตหลังจากโควิดเนี่ยนะฮะ Agoda ก็สนับสนุนเรานะครับสร้างการรับรู้ในเพจของเขาก็เป็นทางด้านออนไลน์ไปนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่อยากจะ กล่าวถึงก็คือบริษัทไทยเบฟนะฮะไทยเบฟก็สร้างความรับรู้ในแง่ของ
ค่ะ
สินค้าที่เขาขายปลีกนะฮะก็คือในแง่ของการสร้างความคุ้นเคยกับโลโก้ของ APEC นะฮะตราสัญลักษณ์ของ APEC ซึ่งประทับอยู่ในน้ำดื่มของเขาแล้วก็ขายทั่วประเทศไปแล้วโลโก้เนี่ยก็มีความหมายในตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือฉลอมนะฮะฉลอมที่เป็น bamboo basket เนี่ยก็มีความหมายซึ่งสะท้อนถึงความเนี่ย Open Connect Balance ของเศรษฐกิจ เอเปกที่เราอยากจะผลักดันนะครับ
ค่ะ
ก็ประทับอยู่ตรงนั้นนะส่วนอันสุดท้ายที่อยากจะอ้างถึงก็คือ ก็ไม่ได้เป็นบริษัทนะฮะแต่ว่าเป็น มาจากภาครัฐนะครับแต่ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เราคุ้นเคยกันก็คือเป๋าตังนะฮะก็คือเป๋าตังนะฮะที่ใช้เพื่อ
อืม
พอตอนซื้อสินค้าคนละครึ่งใช่ไหมครับคนละครึ่งนะหรือไม่ก็เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็ในนั้นก็มีการ
ค่ะ
นำเสนอโลโก้นะฮะเป็น in application มาให้สร้างความคุ้นเคยนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบที่ communication partner เขาสนับสนุนนะครับนอกจากเรื่อง จอในห้างจอตามทางด่วนนะฮะหรือไม่ก็ในรูปแบบหลากหลายรูปแบบบนสินค้านะฮะต่างๆนานาก็มีความสร้างความคุ้นเคยมากขึ้นเกี่ยวกับโลโก้ของ APEC ซึ่งก็มีความหมายนะฮะแล้วก็ชี้ไปสู่หลักการที่เราจะผลักดันใน APEC ก็คือ
ค่ะ
BCG ครับผม
ค่ะ นอกจากภาครัฐหรือภาคเอกชนอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยค่ะถ้าในมุมของภาคประชาชนเองเขาอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการเตรียมเป็นเจ้าภาพ APEC เนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในภาคส่วนไหนยังไงได้บ้างคะ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเอเปกเนี่ยเป็นของประชาชนอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ หลายๆอย่างที่เอเปกทำเนี่ยมันก็คือเพื่อให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นก็คือปากท้องของประชาชนนะฮะที่พูดเมื่อกี้คือพวก SME นะฮะ SME ก็เหมือนกันคราวนี้การเป็นเจ้าภาพที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถจะติดตามข่าวมีส่วนร่วม ในกิจกรรมเพราะเราจะมีกิจกรรมที่ ปฏิสัมพันธ์ engage กับประชาชนด้วยนะฮะ
ค่ะ
จะมีออกมาเรื่อยๆนะทางในโซเชียลมีเดียของ APEC นะฮะซึ่งเราก็มีทั้ง Facebook Twitter Instagram มีหมดเลยนะครับ ใช้ hashtag ว่า APEC2022 Thailand นะครับซึ่งประชาชนก็สามารถติดตามข่าวข้อมูลแล้วก็มีอาจจะมีบางทีอาจจะมีการทายคำถามทายปัญหานะเล่นเกมต่างๆนานาด้วยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้จริงๆแล้วมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนักศึกษาเยาวชนอยู่เหมือนกันนะฮะอย่างที่พูดถึง
ค่ะ
APEC Media Focus เนี่ยอันต่อๆไปครั้งที่เราจัดครั้งที่ 4 5 6 เนี่ยนะครับก็หลายครั้งนี่ก็จะจัดที่มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเหมือนกันนะครับจะมีไปต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับก็เป็นการสร้างการรับรู้ได้นะครับถ้าติดตามข่าว APEC เนี่ยจะรู้ว่า มันไม่เป็นอะไรที่จะเรียกว่าไกลตัวเลยนะฮะ APEC เป็นอะไรที่ใกล้ตัวเพราะว่าเกี่ยวข้องกับปากท้องจริงๆแล้วก็เมื่อติดตามข่าวข้อมูลหรือว่ามี
ค่ะ
engagement ติดตามในโซเชียลมีเดียต่างๆนานาหรือว่าไปรับฟังข้อมูลการเสวนาทุกๆเรื่องเนี่ย เมื่อมีคำถามหรือว่ามีสิ่งที่ต้องการอยากให้ ทางรัฐบาลผลักดันนะฮะหรืออยากให้มองภาพ vision นะว่าเขตเศรษฐกิจเอเปกในความฝันในความคิดที่ว่าควรจะเป็นมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็แจ้งมาได้นะทางกรมสารนิเทศก็เปิดรับความคิดเห็นต่อเวลามี inbox นะฮะใน Facebook ของ APEC
ค่ะ
2022 Thailand นะครับมีความต้องการใดๆก็แจ้งมาได้เช่นกันครับ
ค่ะ อย่างที่มีการเปิดคลิปไปเมื่อสักครู่อะค่ะ Never Stop อะค่ะที่เพิ่งเปิดไปในรายการ เห็นบอกว่ากำลังเป็นกระแสไวรัลมากๆเลยทราบมาว่ามีบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่มาร่วมแรงร่วมใจช่วยกันสนับสนุนเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทยในรูปแบบต่างๆด้วยทางกรมเราเนี่ยค่ะมีแนวคิดหรือคาดหวังยังไงกับการสื่อสารผ่านอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ค่ะ
ครับผมนี่คำถามที่ดีมากเลยที่อยากตอบนะฮะ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เราก็อยากจะเข้าถึง ประชาชนและคนรุ่นใหม่ทุกที่นะฮะในประเทศไทยรวมทั้งจริงๆแล้วในเขตเศรษฐกิจเอเปกด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็คือตระหนักเข้าใจใช้ประโยชน์และมีส่วนร่วมนะฮะตระหนักเข้าใจใช้ประโยชน์และมีส่วนร่วมหรือว่า inform inspire integrate แล้วก็ involve นะก็คือเน้นการสร้างการรับรู้เรื่อง APEC ในฐานะเจ้าภาพทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังการเป็นเจ้าภาพนะครับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับคราวนี้ในยุคปัจจุบันก็อย่างว่าทุกคนก็แข่งขันกันด้วยข่าวข้อมูลใช่ไหมครับพอมีอินฟลูเอนเซอร์ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจขึ้นมากระทันหันแต่พอเราติดต่ออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
APEC เนี่ยเขาก็มองว่าเป็นอะไรเป็นเนื้อหาที่เขาเอามาใช้ได้เอามาพูดต่อได้แล้วก็สร้างความสนใจใน แฟนคลับหรือว่า audience ของเขาได้เลยนะครับก็ตัวอย่างเช่นที่คุณศิริพรพูดเมื่อกี้นะครับก็คือคลิปที่ฉายไปเนี่ยครับก็คือ
ค่ะ
never stop นะฮะ never stop เราไม่หยุดนะครับจริงๆแล้วความหมายมันก็คือเราก็ไม่ APEC ก็จะไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาแล้วก็ร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของคนไทยแล้วก็คนในเขต APEC นะฮะเพื่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ในคลิปนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายฉากนะฮะมีฉากการเดินทางของคนเอเปกของคนไทยเนี่ยฮะไปต่างประเทศการเดินทางสะดวกเพราะว่าเอเปกก็คุยเรื่อง facilitation ของ travel นะการ
อืม
อำนวยความสะดวกการเดินทางนะครับ
ค่ะ
ก็มีการพูดถึงเรื่องการใช้วัสดุที่ ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะถ้าหลักการเนี่ยธุรกิจทั่วเขตเอเปกหรือว่าทั่วประเทศไทยใช้หลักการที่โยงกับความยั่งยืนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะดีจะมีประสิทธิผลมากมากขึ้นนะครับก็หลักการเราต่างๆเหล่านี้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องนวัตกรรมนะฮะนวัตกรรมเป็นอะไรที่เอเปกก็ สนับสนุนมาตลอดนะครับก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็เพิ่งประกาศการแข่งขัน APEC App Challenge คือ Application Challenge นะฮะให้เยาวชนออกแบบแอปพลิเคชันนะฮะ
ค่ะ อืม
นวัตกรรมใหม่ๆนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ เราผลักดันมาตลอดใน APEC นะครับคราวนี้การใช้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ก็ เราก็ได้ใช้ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ได้ขอความได้รับความอนุเคราะห์จากคุณมิวสุภสิทธิ์นะฮะคุณมิวสุภสิทธิ์ที่เป็นตัวเปิดเป็นตัว
ค่ะ
present คนแรกที่ออกมาเลยนะฮะเพื่อจะพูดถึง APEC นะฮะให้กับคนรุ่นใหม่แล้วก็ต่อด้วยฉากต่างๆที่เราเล่าถึงนี้นะครับจริงๆแล้วเรา ก็คงจะอยากจะใช้แล้วก็ ประสานกับแล้วขอความอนุเคราะห์นะฮะจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านอยู่เหมือนกันครับไม่ใช่ท่านเดียวแต่คุณมิวนี่ค่อนข้างจะดีมากเลยเพราะว่าเป็นคนที่
ค่ะ
มีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็มี fan base ที่ค่อนข้างจะกว้างไกล ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยหรือเอเชีย แต่ว่าทราบว่าในลาตินอเมริกาด้วยมีเยอะมากเลยไอ้คลิปเนี่ยตอนที่เราออกครั้งแรกเนี่ยนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็ถูกเอาไป
อืม ค่ะ
แชร์เอาไป retweet เอาไปแชร์ Facebook มากมากจนขยายไปเป็นไวรัลเลยนะครับ ก็ไม่ น่าจะไม่น้อยกว่า7 ล้านวิวแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่ารวมจากลาตินอเมริกาด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะไม่ได้เป็นคลิปอันแรกที่เราทำนะครับ ก็
ค่ะ
หวังว่าข้อความ message ที่สำคัญอันนี้จะไปสู่ไปถึง คนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะแสดงว่าระหว่างนี้ถ้ามีอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นๆที่สนใจอยากจะทำภารกิจเพื่อชาติในการเตรียมประชุม APEC เนี่ยและอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์หรือในการที่จะสื่อสารข้อมูลไปยังกลุ่มต่างๆเนี่ยคือสามารถเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับทางกระทรวงการต่างประเทศจะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอประกาศณที่นี้เลยก็ได้นะฮะก็ถ้าหากมี อินฟลูเอนเซอร์นะฮะหรือว่าไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนก็ตามนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีความที่อยากที่จะมาช่วยนะครับสร้างการรับรู้เนี่ยยินดีเลยเพราะเราจะมีเขาเรียกว่า media product ใช่ไหมฮะอีกเยอะอีกเยอะเลยนะฮะเพราะนี้ก็ยังเป็นเดือนที่4อยู่นะครับแล้วก็จะมีการออกทั้งในโซเชียลทั้งเป็นรูปแบบต่างๆคลิปTwitter
อืม
หรือว่า TikTok นะสั้นๆนะฮะจะออกไปเรื่อยๆก็ต้องการคนมาช่วยส่งข้อความนี้เช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีมากๆเลยค่ะได้ความรู้แล้วก็แนวทางเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการเตรียมประชุม APEC สำหรับปีนี้นะคะครั้งที่ 29 นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะคุณณัฐภาณุนะคะนพคุณรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็มาเล่าให้ฟังถึงแนวทางการสร้างการรับรู้ APEC 2022 Thailand ซึ่งจะมีการจัดขึ้น ในวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ โดยท่านก็ได้เน้นย้ำถึงเรื่องของการสื่อสารและก็การประชาสัมพันธ์ในการเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทย ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างมากเลยนะคะ เพราะรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างการรับรู้และก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม รวมถึงพี่น้องประชาชนในการร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC ในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะสำหรับในช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ก็ยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจที่จะนำมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในเวทีความคิดทุกๆวันพฤหัสบดี คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันศิริพร กิจประกอบพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ธนานุชสงวนศักดิ์ และศิริพร กิจประกอบ ร่วมเปิดเวทีสร้างพลังทางความคิดในเวทีความคิด เวทีความคิดที่ 96.5 FM คลื่นความคิด